ห้า วันนี้ไหมเนี่ย
เฮ้ยโอ้เรียบร้อย
อ๋อฮะ ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยเหยื่ออุ๊ย อันแน่ เอ็งล็อกเอ็งล็อกข้าหรือ
เอ้ย
สวยดอย
ดูถูกเหรอ ไหนดูถูกพลังย้อนเหรอ
โตไป
ไปเลยจ้าโค
นั่นแหละเหรอ
สุดยอดได้ตังค์ไหม
เดี๋ยวฉันจะพาเธอลอย
เฮ้ย
เราไม่ได้ตังค์ว่ะเกมกาก
ไม่อัพอมดีกว่าอัพหนึ่งดีกว่า โอ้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 
skill มัน skill เราใครยิงแรงกว่ากันวะเนี่ย
โอ้มันเริ่มมานี่ว่ะมันเริ่มบน จะเอ
รู้จักกันวะ อย่างนี้เราออกอันนี้ดีกว่าปะวะเราออกรองเท้า damage ดีกว่านะ
อ๋อไม่มีไรเทเฉยๆมันอมได้อยู่ไหม
โอเค
นั่นแหละเหรอ
มาท่าไหนนะมา <laughs> ยอดเนี่ยหนึ่งหรือสองวะสองปะ
ไม่รู้หนึ่งมั้ง ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันอัพอะไรนำ อ้าว ฝากด้วย
เบามากเลยมอสรอดาบคีดอยก่อน <laughs> ยิงไม่ติดคีแล้วมันเบามากเลยต้นเกมอะ
ใช่ ยาวๆ ฟาร์มไปยาวๆอุ้ยแจกเกาะบ่อยไม่ดีนี่มานาหมด นี่แน่ ไปก้อนใหญ่รอเราอยู่
มาเลยจ้า ไอ้เชี่ยออกไอ้นี่คุมไหมเนี่ย
อะไรเหรอ
ออกอะไร
มีอยู่ในนั้นอะ
อุ้ย
ตายละ
คุย
ตาย
โอ้โห
กันง่ายอย่างนี้เลยเหรอดีเลยนะ
ไม่มันแอบเข้าไปไงแต่เราเห็นไอ้เยด้ามันเห็นไว้ก่อนไง
โดนดักโดนดักไม่ดักอีกที
เราว่าออกอาโกนี่ไอ
โอ้ยไม่เอาดิไม่กิ้งดีกว่า
อาโกนี่คุ้มกว่าเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
เกมนี้เออ
ก็ได้อยู่นะ
ตัวมันถึกหมดเลยอ่ะ
อ้า ก็มาดิ แม่งเอ้ยกดฟิกผิดทางโอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรนะมอสโอ้ย
วัดไอ้นี่ ชีวิตคนเราอย่างเงี้ยแหละ
มันก็สั้นเหมือนกันนะมอส
เฮ้ยมันไม่เอาเลสมันไม่เอาเลสมันเอาเลสมันไม่ได้เอาเลสเพื่อน
<laughs> อะไรวะ
<laughs> มันเอาเลสมันไม่ได้เอาเลสสรุปมันเอาเลสหรือไม่เอาเลส
เอาเลย เออมันเอาหรือไม่เอาวะนะ Let's go เอ้ยลอยมาช่วยอยู่ มันลำเหรอเมื่อกี้หรืออะไร
มาดอยผักเฉยๆงั้นน่าจะเตย
อ๋อโอเค
ดอยลืมว่าดอยมี skill สุดเทพที่สุดในเกมนี่ว่ะ ultimate โอเคดอย
เฮ้ยล็อกซี่
อ้าว
ล็อกซี่ล็อกซี่หลังล็อกซี่หลัง
เอาเลยมอสอยากให้มันจับดอยอยู่ แ
ไปแล้วครับผม
สุดยอดเลยมอส
อนโซ่ยาว 8 เมตร
เราเสียตังค์50 บาทบนพื้น <laughs> เราเศร้า เราไม่มีตังค์50 บาทบนพื้นแล้วมอสมันเอาไปแล้ว เฮ้ย
โอ้โหกูจะช่วยยังไงวะเนี่ยเพื่อน
นี่แน่
ช่วยไม่ได้จริงวะ
เราต้องถอยกันก่อนแล้วมอส
ขึ้นกันบน
ใช่เราต้องถอยเราเริ่มไม่ไหวละ ขอแค่เวเลสอย่ามาย่ำกันแถวนี้ก็พอใจ เชี่ยออกอะไรดีวะเนี่ยโล่ล้างล้างโล่โล่ล้าง ล้างดีกว่า
โอ้มาละมอส
ล่างเยอะนะล่างเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องเดิน
มันดักเราไม่ต้องเดินเรายิงนิ่ง
เออ
นี่ยิง
ถ้ามันดักหญ้า
เอ้ย ไม่มีอ่ะมอสเรายิงไม่โดน
เราแค่ไม่เข้าหญ้าเอ้ยไม่มีอันนี้ก็ไม่มี
สวยด้านบน
ไป
L ขวาเยอะ
มาเล็ก
L ขวาเยอะ L ซ้ายไม่มี
มาเล็กแล้วเหรอไม่ได้มอสมันมาแล้วอันนี้แหละใช่เลย
ไม่ต้องห่วงโอ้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 
ปล่อยมันมอสมันอยากได้ให้มันไป
ต้องให้มัน
<laughs> ให้ไปเราทำอะไรไม่ได้
เอาไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยวเอาไปเลย
ไปแล้วเจอกันอ้าวฟิกจับโดนด้วย โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ยตุงฟิกหลบแล้วนะแม่งยังมือมันยาวจังวะน่ะ
8 เมตรบอกแล้ว
ไม่ใช่มือมันยาวจริงว่ะยาวมากเลยเมื่อกี้
อ้า กลัวเด้อ เอ้ยหน้ามา
สุดยอดยิงได้นัดละ90ชื่นใจยอน
พยาน่าจะดัก อ๋อไม่ได้ดัก
ไม่ได้ว่ะ
นะดาบชีมาเล่มหนึ่ง
เอาว่ะมาละหนึ่ง
นะหนึ่งจิ๊กซอว์โอเอ็กโซเดีย
เอาปอมแตก
โดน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 เจ็บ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 พยาเจ็บ
นี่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 ล็อกซี่ล็อกซี่หน้ามอส ได้อยู่นะล็อกซี่เจ็บจัดเลยนะ
ไม่รู้สึกว่า
อะ
ยังมีไม่แรงเลยวะ <laughs> ดาบขี้จริงมัน
ไปกลางไปเลยเพื่อน
สามชิ้นดอย เจอกันที่สามชิ้น
เนี่ยว้าวเริ่มได้
เอ้ยโหนิดเดียว
เราอยู่ล่างอย่างนี้ดีกว่าวะให้เพื่อนไปอยู่บน
เอ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเดี๋ยวมันคลิป
มา
นั้นถ่ายเข้า ครึ่งหลอดแล้วตูเลน
เออขายไปขายเข้าไป
กลับแล้ว
ไม่
โอ้
โอ้ไม่ถึงว่ะ
สวย
อะไรเนี่ย
ชีวิตตุกเกือบจะหาไม่
นั่นแหละล่ะไปสี่หิน
ชีวิตมันช่างทรหด
ใกล้ละใกล้ถึง timing ของเราละ
ใกล้ถึง กูหาละ100 กว่าชื่นใจกูยิงธรรมดาไหม
ไม่ได้เว็บได้เว็บได้เว็บ
ไม่เว็บอ่ะ
อีเว็บเว็บ ปอดโป่งปอดโป่ง
ใช่หรือเปล่านะ โอ้โห
<laughs> โป่งโป่ง
โป่งมากเลยมอสเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้
แม่งอยู่พุ่มไอปอดเนียนเกิน
เมื่อกี้เราถามมอสเลยมอสเช็คยังอ่ะเมื่อกี้
เอ้ยแล้วมันก็เช็คบูซะดิบดีแม่งเอ้ยไม่ได้เช็คยากไอปอดเกือบแล้ว เกือบพาแล้ว
ดีนะเมื่อกี้มันไม่ลากไปเลยมันลากกับฟิกไปนะมอสอมไม่ทันนะเมื่อกี้
ยกโดนสวยครับผม
โอ้โหมาไม่ทันว่ะมาร์ค
ไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว
คลิปกลางคลิปกลางคลิปกลางเมเด้เมเด้เมเด้
กลาง กลางแรกกับ กลางแรกกับป่าได้ก็คุ้มจัด
เมเด้เมเด้
เฮ้ยไม่โดน <laughs> หากการ 79% คืออะไรวะเนี่ย
มันและมันเบาอ่ะดิพี่มี
โอเคเรียบร้อย เฮ้ยป้อมล่างเราอ่ะดอย
เราต้องป้องกันป้องนั้นเหรอ ไม่โดนว่ะ มันวิ่งไวไป
ฟรับ
มันจะเอามอสไปเนี่ย
โอเคนี่ได้แล้ว เราเคลียร์เวฟนี้แล้วก็ให้คนอื่นรับกลาง
อุ้ยเอาว่ะ ลีลา
มัดเกียร์ย่าให้
ลีลาเริ่มล่าแล้วว่ะ
เอาอะไรดีมอส
จะไม่ผิดพลาดจะไม่ผิดพลาด
ชิ้นต่อไป มอสอยากได้อะไร
โอเค
ชิ้นต่อไป
นี่เราไปเหรอ
เอาไปดิ
เอาอะไรอ่ะจะมูล่าหรือจะไอเนี่ยทารอน
เอาเวลาทำอะไร
มูล่าก็ได้นะตัวแข่งมันเยอะอะเราว่า
เกาะมันมาเยอะยังไงเกาะมาชิ้นเดียวเองอารอนปะล่ะแรก
อร่อยก็ได้เลือดเยอะ
ถ้าทารอนก่อนก็ได้ ไปถึงเวลาของเราแล้วที่เราจะเป็นก๊อตตรงกลาง
มีเวเลสอยู่
เอ้ย โอ้ย เจ็บ
มันเอาอะ
โอ้มันฟิกมาด้วย มันฟิกแล้วฮายาเตะฟิกแล้วอติแล้ว
เรายังเป็นรถถัง
ไม่มีฟิกไม่มีอติฮายา
โอเคไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีอะไรแล้วเหมือนกัน
<laughs>
ว่าเขาเรียกว่า
เออ
ยืนหนึ่งเรื่องการเคลียร์ป้อม ตับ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 
กูมาแล้วมันจะมาแล้ว
ตับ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 
โอ้มันมา
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาโซนให้โซน
เอ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า
อย่า ยัง
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ยมึงเอาเงินมาไปหรือเปล่า โอเคมอสโอ้โห
เอ้ยโดนอุ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้โห
โอ้ตายเลยเหรอ
แรง
รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลย
อุ้ย แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้เลยว่าแรง
โอ้
ลอง test damage เป็นไงเมื่อกี้ ไม่ลอง
แม่งเอ้ยจะได้ทอยอยู่แล้วผมถ้าได้ทอยมันจะไม่มีฉากเมื่อกี้
รูดเข้าไปดอย ขอแรงกว่านี้เร็วกว่านี้
รูดอยู่ วงเงินหมดแล้วเนี่ย
ไฮยาเตะเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ฟาร์มไหนมาครับเคแบงหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
โทรไปขอเพิ่มยอดไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันโดดลงมา
เฮ้ยไอ้ใช่เหรอเนี่ย
โอ้
โอ้โหโดนย้อนยิงไปโหสุดยอดโคตรแรง
แค่นี้อะไรเนี่ย
1-0 จาก Doyser ให้ตายเถอะ เฮ้ยไม่ต้องงาน เฮ้ยมีคารอนแล้วน่าจริงแรงแล้ว
ไปไหม ไป
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไหนขอลองนี่
ไปต่อ
ไปต่อ
ลอง
ไปต่อไปต่อ
ได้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 
บังให้บังให้
เอ้ยสวยครับสวยครับ
เฮ้ยมันลองโอ้ยเจ็บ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 มาก
อุ้ยหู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 
เจ็บมากมันเจ็บมาก
ขอ Feel the Sun ขอ Feel the Sun ได้แบบจิตสัมผัสอะ
ฟิวไปแล้วฟิวไปแล้วขออีกนัดหนึ่งเหรอ
แบบ ใช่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 ขอแบบจิตสัมผัสอะ
ตรงไหน ตรงไหนอ่ะจิตสัมผัสเหรอจิตสัมผัสนี่อันนี้ ไม่ได้วะ
ยกสองทับสยองขวัญจะจัด
เราเกิดพลังแล้วตอนนี้เริ่มพลัง ปรับ
เอาแบบ Feel the Sun เหมือน Sunstrike อะไรอย่างเงี้ย
มาปะเนี่ยมันจะมาปะเนี่ย ได้อยู่
เราโซนได้แล้วตอนนี้เรามีโซนแล้ว
อุ้ยไปพอดีจ้า ได้อยู่ตั้งโซนแล้วตั้งโซนแล้ว
อย่าให้ใครมาหยุดเราได้ข้างล่างคลิปเข้าข้างล่างคลิปเข้า
เดี๋ยวใครมาอยู่นะ ถ้ามันจะเข้ามามันต้องกด
มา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 เออมามาระวังมันจะแซ่มา
ไอ้
ถ้ามันแทรกใครเข้ามาก็เตรียมวงแตกได้เลย มันน่าจะเป็นคนเดียวที่มันเปิดเรา
ไปไป
ถ้ามันจะเข้ามามันต้อง flicker มาดึงถ้ามัน
ง่ายๆนะ
flicker มาดึงมอสจะอมทัน
ไม่หมายถึงมัน
ไม่รู้ทันไหมถ้ามันฟิกมาดึง เฮ้ยอย่างนี้ได้อ้าวอยู่ดีก็ได้ป้อมฟรี
ยกโอ้ย เออสวยโอ้ย
นี่ไง ทันทันแบบทันทันทันแต่ทันทันบังให้บังให้ลิงก์ต่อ
เรียบร้อย
นี่ไงดูการชิ่งชิ่งแบบ calculated
ยกด้วยรอบหนึ่งครับผม
เอ๊ะสตันดักแบบ calculated
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ
โอ้
ยร้อดกันหมด จิบหายแล้วรอดกันหมดโอ้โหล่วงไปสอง
โอ้ ว่าแล้ว
ไปดีกว่ามอสไปดีกว่าเดี๋ยวสโลว์ให้เดี๋ยวสโลว์ให้วิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่เอ้ย
เออ ทำไมเป็นกูเนี่ย
เอ้ย
มอส
อย่ารับ
โอ้
ตกใจว่ามอสไม่นึกว่ามอสจะลากอันติมาโดน
<laughs> เกือบอยู่เมื่อกี้จะไปอยู่แล้วก็นึกขึ้นได้อุ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ้ชิต
ล้ม อะไรวะเนี่ยโอ๊ย
ไม่ออกบูมครับไม่ออกบูมครับเกมนี้ออกบูม
ไม่อยาก
โอ้ไปเล่นแม่งกติเช็คยากอีก
มาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันออกทอย
อยู่ไม่
เกิน
กันเยอะอะออกไอ้นี่ตัวแทงเยอะด้วยเอาเลือดเอามาเบิร์นเลือดดีกว่า
น่าหิวบัฟแดงเลยเมื่อกี้กำลังจะเดินไปเอาบัฟแดงซะหน่อย เมื่อกี้ยิงมันเกือบล้มอะนะมอสมันไม่ล้มว่ะเฮียล็อกซี่อะเหนียวนางเหนียวใช่
ขออีกชิ้นขออีกชิ้น
ไอ้คินรู้เรื่อง
แบบฟันโออ่ะขอแบบฟันโอ
มันโอเค
โอ้
อยากได้อีกชิ้น
ฮะ
ฮะ ฮะ
เวลามอส
เอ้
ไม่เคยดูโฆษณาเหรอเนี่ย
ย มันดักอ๋อไม่ดักว่ะไม่รู้เนาะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสวย
อันนึงนะ เราจะไม่ไฟท์โดยที่ไม่มีดอย เราต้องมีดอย
รอดอยแป๊บนึง
โอ้ย
รอดอยแป๊บนึง โอ้โหโดนเฮียอะไรเนี่ย กูมีทารอนใช่ไหมดูดเลือดได้
ล็อกซี่ไปไหนวะ จ้ะ
เต้นก่อน
ไป โอ้เคลียร์สูงได้เคลียร์สูงได้
เฮ้ยเฮ้ยตูเลนโผล่ล่างถ้างั้นเคลียร์ได้
หรือจะตุ๋ยป้อม อ้าวโอ้เจ็บนะอันนี้เจ็บอยู่นะ
เรากระ จายเต็มหลังเลยตอนนี้
<laughs> อันนี้เจ็บอยู่นะ เอ้ยเขาปล่อยคลิกมาเข้าคลิกกลางเข้า
เฮ้ยโดนทอด
เอาชิบหายแล้วมันเล่นมากลางโอเค อ๋อไม่ทันเลยครับ
อ๋อ
ดอยวัดกิ้งให้วัดกิ้งแบบแบ่งโลกอ่ะ ชิบหายแล้ว
ไปช่วยด้วย อ๋อ
อ้า
ไปแล้วดิโอ้โห
โอ้โห
จริงแบบแข่งโลก
แย่แล้ว
ทำไมมันบีบจังวะเกมนี้
เอ้ยได้อยู่คีล่า
โซนเราไม่ดี
ตับ
โอเคได้
โอ้โหไม่ต้องกระโดดนะครับผม
โซนเราไม่ดีเลยมอส
จะโดนฉุดกระชากลากถูไปแล้ว
ดอยได้รูดอยู่นะแต่ได้รูดปื้ดเดียวขออีกสักปื้ดไม่ได้เมื่อกี้ขาดอีกปื้ดดิ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตั้งโซนใหม่โซนผ่านไม่ผ่าน
ต้องมีแดงว่ะอยากได้แดงเพื่อนอ่ะเพื่อนต้องขอแดงอ่ะต้องขอแดงเพื่อนมาวะ อยากได้อ่ะ
น่าให้นะ
มันไม่ให้แต่ตอนนี้ยังไม่ให้เลย
แบบห้าวๆโอเค เอาล็อกซี่อยู่นู่นโอ้โหงี้สบาย
โอ้โห
นี่ลงงั้นเลยเหรอ
โอ้มาร์คไม้ถึง เฮ้ยตั้งโซนตั้งโซน
เฮ้ยมันอติไปแล้ว โอ้ยโซน
จะปิด
ตั้งโซนตั้งโซนโซนที่จะไม่มีใครทะลุได้ ช่วยด้วย อันนี้เป็นไง ฟิปจักก็อมมาครับ
ต้องถอยแล้วจ้า มาเก็บเกินแล้ว
เออดอยเอาธนูทั้งคางมายิงเร็ว
ใช่ปะวะ
นี่ไงตัวว่าแล้วเอื้อ
โอ้มีมา
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ชิบหายละ
แฮร์รี่
ดอยไม้ดอย
อุ้ยหู
เท่าไหร่อะเนี่ย15,000วันนี้ไหมเนี่ย
ไอ้โอ้เรียบร้อย
อ๋อฮะ เขาได้เหรอ
ใช่ใช่ไฮยาเตะได้
เอ้ายิงมาตั้งนาน
ไอ้ได้ตัวว่าและตูเลนแม่ง
อ้าวเฮีย
มีเกาะเกิดอยู่
มอสดอยทุบหม้อข้าวหม้อแกงนะมอส ดาบแดงอะนะ
พวกนี้มันขี้ขโมยอะดิ เอ้ยจัดไป มันจะ save ดอยเองด้วยการตั้งโซน
<laughs>
กลางอาณาเขต
มาแล้วพลัง
โอ้ถ้าตานี้เปลี่ยนเป็นแอนเน็ตนี่โคตรโหดเลยเนี่ย
ก็ยากอยู่มอสดอยก็ไม่รู้จะออกไงเหมือนกันในบางจังหวะ
ตั้งโซน
ได้ปะเฮ้ยเคลียร์ได้มีได้เคลียร์ได้
เอาว่ะเอ้ยเขาเห็นเหรอโอ้โหเห็นเฉยเลย
กลางอาณาเขตแบบจูจุดไคเซ็น
โอ้โหโอ้โห เขียวก็ไม่รอด เห็นเฉยเลยที่ล่าดักอย่างสวย ระวังเด้อไม่อยู่เด้อ มาแวว ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยเหยื่ออุ๊ย
อุ้ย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 
ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ
ไม่ตายสักตัวโอ้ยเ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 อ้ย
โอ้ชิต ไม่เป็นไรเอาโซน
ไอ้เจ็ดแม่เข้าไอ้เจ็ดตัวพวกนี้แม่เข้าไข่ไอ้ไม่ใช่ใครเข้าตุกก็ตายหมดอะไอ้เจ้ย
ไปเรา
มีอีก
ปากกา
แยกเคลียร์คลิป
วิธีหนึ่งอะมอสเดี๋ยว
79% อีกแล้วชื่ออะไรวะเนี่ย
ดอยออกรองเท้าเอ๊ะดอยออกก่อเกิดขายรองเท้าทิ้งก็ได้อยู่ <laughs> ก็ต้องเวนั้นวะเป็นรถถังไง
ก็น่าต้องงั้นนะ ตั้งเอ้ยเพื่อนโดนหรือยังไง
โดนเต็มข้อล่อ
โอ้ชิต
เรารอรับ
เต็มแข้ง
เรารอรับดีกว่า
แต่คลิปไกลมากเลยนะ อีกฝั่งมันทะลุมาหาข้าก่อน ใช่เลย
สู้ยากกับไอ้เจ้พิกซี่อ่ะ
นั่นแน่
เจอล็อกซี่เจอวันเดอร์เนี่ยยกไม่เข้าโดนแทงทีก็แตก
เดินไม่ออกแล้ว เดินมาหาเรื่องตายไง
ตายนะมองว่าตายจริงนะตรงหญ้า
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยล็อกซี่ล็อกซี่เห็นแล้วล็อกซี่เห็นแล้ว
อ้อมอ้อม
ปิกแล้ว
อันแน่อ้าว
20
เอ็งล็อกเอ็งล็อกข้าหรือ
เฮ้ย
สวยดอย
ดูถูกเหรอ ไหนดูถูกพลังย้อนเหรอ
ไปไปไอคลิป
ออิน
ไปไอคลิปกลางหนึ่งตัว
วันเดอร์
เฮ้ยถอยทับถอยทับกันเลยเทะ
เนี่ยเช็คซ้ายเช็คขวาเช็คซ้ายเช็คขวา
ไป ท่าไม่ดีท่าไม่ดี
ซอยไปซอยไป
ไปดอยยิงสด
ไป
ทีเท่าไหร่วะนะ มันจะตัดเวฟ
อันแน่
อุ้ยชิโคตร
ไม่ให้แตะหรอก บังให้
โอ้
อ่า
ล้มไปเลย ยิงป้อมเถอะกูอยากเอ็นแล้ว
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ชิบหายละ
ที่ผ่านแล้ว
โอ้ shit
อุ้ย
ชิบหายแล้วป้อมไม่แตกจริงก่อนเนี่ย
นิดนึง ไม่แตก ลืมเปลี่ยนเคียวอะมอส เฮียแล้ว
อันติ 12วิ เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่เอาคีร่าเอาคีร่าคีร่ามาด้วยกันคีร่ามาด้วยกันมาด้วยกัน
มันจะรู้ไหมคีร่ามันจะรู้ไหม
อย่าลงนะอย่าลงนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
สวย
สวย
โอ้ย
ดีนะเขายังรู้เขายังไม่ลง
โอ้
เมื่อกี้เขาโดดลงมาเลยเมื่อกี้นี่ยอนดิ
ย
โอ้สุดยอดเลย
ที่หลักๆแม่งไม่มีประโยชน์เลย
โหดยอดเลยมอสยอนนี่มันฮีโร่
อันดับ3 ได้ไงวะเนี่ย
triple S ป่ะโอ้
เออ
มอสสุดยอดเลย
โอ้
เฮ้ย
ฮีโร่
ห้าสามห้าสามเออว่ะ
53%
ไอ้เหี้ยเซฟซิปช่วยทางนั้นไอ้เหี้ย
แต่มันของคู่กัน
เรียกว่าตั้งโซน
ตั้งโซนมันคือการตั้งโซน ถ้าโซนแตกก็รู้เรื่อง
โอ้โห 360,000อะไรวะเนี่ย
โคตรเพลิน นี่เรียกว่าเล่นเล่นแล้วมีวันนี้ได้พอเพื่อน เนี่ย
เปิดโซนน่ะบอกเลยถ้าได้จุดสึกก็กลางอาณาเขต
เกิด
การนะเขต
อย่าเข้ามา
คือถ้าเป็นคอมโบอะไรนะอาญากับทาร่าเนี่ยนี่ก็เป็นคอมโบกันอะไรนะ
สิบ
ซิปกับยอนแต่มันฟิวชั่นกันคนละแบบไหมอันนี้คือยอนก็ไปขี่ซิปแทนครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
หย่อน
Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนมีคำถามสงสัยอะไรสามารถมาสอบถามดอยได้ครับดอยไลฟ์สดทุกวันนะครับที่ Facebook Fanpage Doyser นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ